สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ผมช่างไวนครพนมมีงานพันท้ายสวยๆมาให้ชมครับ ตอนนี้ลูกค้าจะไปทำปืนศูนย์นะครับ สั่งเฉพาะพันท้าย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จับขวานะครับ แก้มซ้าย ลูกค้าจะไปทำต่อเอง ประมาณนี้ ขออภัยในความกล้องไม่ชัดนะครับ